ปปช จังหวัดมหาสารคามคัดเลือกผลงานภาพยนตร์โฆษณาสำนึกไทยไม่โกงค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานปปช ประจำจังหวัดมหาสารคามนายวิโรจน์ของวงผู้อำนวยการสำนักงานปปช ประจำจังหวัดมหาสารคามประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสร้างกระแสต่อต้านการทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อสำนึกไทยไม่โกงโดยมีคณะกรรมการตัดสินประกอบไปด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดประธานชมรมผู้สื่อข่าวมหาสารคามเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและอนุกรรมการสปทประจำภาคสี่เข้าร่วมพิจารณาคัดเลือกสำนักงานปปชประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะได้จัดกิจกรรมการประกวดภาพยนตร์โฆษณาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อสำนึกไทยไม่โกงซึ่งก็เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการผลิตสื่อรณรงค์เพื่อสร้างกระแสต่อต้านการทุจริตของสำนักงานปปช ประจำจังหวัดมหาสารคามวัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างกระแสให้เกิดการรวมพลังในการสร้างสรรค์ผลงานในการรณรงค์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในรูปแบบภาพยนตร์โฆษณากระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกและปลุกกระแสสังคมให้ตระหนักถึงภัยร้ายของการทุจริตและก็ร่วมเป็นเครือข่ายในการต่อต้านการทุจริตโดยได้กำหนดส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้มีผู้ส่งผลงานจำนวนน้อยจึงได้ขยายเวลาการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผลงานภาพยนตร์โฆษณาที่ส่งประกวดมีจำนวน เก้า ผลงานค่ะและผลการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการรางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงานเรื่องรอยโกงรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเรื่องจอมปลอมรองชนะเลิศอันดับที่สองเรื่องโกงรางวัลชมเชยสองรางวัลได้แก่เรื่องสำนึกได้ไม่โกงและเรื่องไม่รับไม่โกงค่ะ